ถูกแฉแหลกดีเจดังที่สวนชาวเน็ตเหยียดเพศโดยรุมจับเต้าเพราะว่าแต่งโป๊เกิน ร่างกายของฉัน ฉันมีสิทธิภาพที่จะให้สะใภ้เทออกมาให้ได้ตัดพอว่าโดนมือปะมือที่รุมสนั่นผัดกันตุมดูงานอย่างเมามันนั่นเองดูไปหมาดๆสำหรับดีเจโซดาฮันโอโซอีนั้นแต่เธอนั้นก็กลับมาถูกคอมเมนต์กันแชะว่าสมควรแล้วแต่ก็มันเกิดขึ้นเพราะว่าเธอนั้นก็แต่งตัวเกินไปแต่เป็นเหตุให้ดีเจโซดานั้นก็ออกมาตอบโต้กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ว่าฉันจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนการร่างกายของละเมิดของทางเพศแต่การทำร้ายร่างกายไม่สามารถลดเอาเป็นข้ออ้างได้เลยค่ะฉันก็อยากจะบอกเรื่องนี้มานานแล้วแต่มันก็อาจจะชัดเจนและแต่มันก็ต้องใช้ความพยายามและหาปัญหาในการที่พูดเรื่องนี้ออกมาฉันก็ไม่ใส่เสื้อผ้าที่เป็นเปิดเผยเพียงแค่เพื่อที่จะปล่อยให้ใครแต่เขาก็แตะและต้องตัวฉันแต่ก็ต้องจ้องมองดูรอบร่างของฉันนั่นเองฉันก็รู้สึกตัวไม่ดีมากค่ะดังนั้นฉันก็รู้สึกว่า รู้ตัวดีว่าเสื้อผ้าแบบไหนที่กำลังทำให้คนดูและซึ่งทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจและพอใจกับมันดังนั้นฉันก็จึงใส่เสื้อผ้าอย่างที่ฉันอยากจะใส่เพื่อความพอใจส่วนตัวของฉันเองเท่านั้นแต่พวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่มารุมรามตัวฉันหรือส่วนกรามฉันเพราะว่ารุมรามฉันเพราะว่าฉันใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยแต่คนที่ดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าว่าเปิดเผยนั้นตามปกติแล้วพวกเขาก็คิดอะไรอยู่นะแต่ฉันก็เลิกในภาพที่จะให้ในสิ่งใส่สิ่งที่ฉันอยากจะใส่และไม่มีใครที่จะสามารถตัดสินใจใครได้โดยวิธีการแต่งตัวของเขาของเรานั่นเองร่างกายของฉันและฉันก็ไม่ใช่ของคนอื่นฉันก็ชอบแต่งตัวแบบนี้เสื้อผ้าที่แบบเปิดเผยแต่ฉันก็ใส่ พวกมันก็ต่อไปว่าดังนั้นจงใช้ชีวิตของทุกๆคนจะใช้ขณะที่ตัวเองอย่างที่เราอยากจะทำโดยก็ไม่ต้องไปสนใจใครและตามที่ชอบอย่าสาระแนกับเรื่องเสื้อผ้าของพวกเรา